เนี่ยนะเพื่อนๆวันเนี้ยนะโฟกัสอะอยากกินขนมมากเลยแต่เมื่อกี้โฟกัสอะไปชวนพี่ฟิล์มมาใช่ไหมพี่ฟิล์มก็ไม่ยอมมาด้วยเล่นแต่ game ไม่สนใจเราเลยเนี่ย อยากกินขนมจะทำยังไงนี่เนี่ยบ้านเราขนมก็หมดแล้วด้วยอะ เฮ้ย คิดออกแล้วบ้านเรามีรถไฟฟ้าอยู่นี่นางั้นเรา แอบขับรถไฟฟ้าไปซื้อขนมดีกว่าเรานะจะไปซื้อขนมเยอะๆแล้วไปแบ่งพี่ฟิล์มเลยสักห่อ <laughs> เงียบๆไปนะเพื่อนๆ เฮ้ๆมาแล้วเฮ้ย ดูสิกุญแจอยู่ที่รถพอดีเลยอะ <coughs> ค่อยๆไปแล้วกันเดี๋ยวพี่ฟิล์มได้ยินเสียงอดไปอีก อ๋อ เดินหน้าถอยหลังเนี่ย เดินหน้าใช่ไหม อ๋อเดินหน้าจริงด้วยงั้นเราไปเลยดีกว่า ไม่มีรถไปดีกว่า นี่นะมีความสุขมากเลยเนี่ยโอ้ยรถแรงไปหน่อย นี่มันชักโครกนี่ แล้วว่าแต่ใครเอาชักโครกมาทิ้งไว้แถวนี้เนี่ย ไม่เป็นไรงั้นเราไปซื้อขนมดีกว่าซื้อขนมดีกว่า โอเคจอดตรงนี้นี่แหละ ฮะ เดี๋ยวนะ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นมันชักโครกนี่นะ แล้วว่าแต่ทำไมมันคุ้นๆน่ะ เออจริงด้วยนี่ เรานะเพิ่งจำได้ว่าเราอะเพิ่งไปเจอชักโครกตรงนู้นมาเองนะแล้วว่าแต่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยสงสัยเหมือนกันแหละมั้ง เขาจะเอามาทิ้งไม่เป็นไรหรอกงั้นเราไปเล่นของเล่นกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปกินขนมที่บ้านละกัน สนุกจังเลยมีความสุขมากเลยนะวันนี้ เอ๊ะ ว่าแต่ เสียงอะไรอ่ะ เหมือนอยู่แถวนี้เลยอ่ะ ก็ไม่มีนี่น่ะ สงสัยหูฝาดเล่นต่อดีกว่า ว้าว มีความสุขมากเลยวันนี้
โอ้ยโอ้ย ได้เวลาทำการของเราอีกแล้ว <laughs> มาคนเดียวซะด้วยแบบนี้ไม่พลาดแน่เรา <laughs> ไปจัดการดีกว่า
โอ้สนุกมากเลยอ่ะ ขอบิดตัวหน่อยแล้วกันนั่งนานไปเริ่มเมื่อยตัวแล้วเนี่ยงั้นนั่งต่อดีกว่ากำลังสนุกเลย โอ้ โอ๊ยปวดหลังอีกแล้ว ช่วงนี้ปวดหลังบ่อยนะเราเนี่ย ใครมาแตะเราเนี่ยโอ๊ยเอาไปกำลังเล่นอยู่เลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
โดนข้าแน
เราจำได้ว่าเรามาจากประเทศคนเดียวเนี่ยเฮ้ย
่
แล้วข้างหลังเราใครอะ พี่ฟิล์มหรือเปล่าว้ายนี่มันผีชักโครกนี่นะ
โอ๊ย
หมาสิหมาสิ
เอ๊ะ มานี่เลยนี่
ไปดีกว่า
ไอ้
เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ยเอาไงดีเฮ้ย เราว่านะเรารีบขี่รถกลับบ้านดีกว่า
โอ้ยหนีเก่งจริงๆเลยมานี่เดี๋ยวนี้
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปไหนมานี่ดูนี่
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุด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 ก่อนหยุดก่อน เฮ้สั่งหยุดได้ด้วย
ได้ไง โอ้ยมีการสั่งให้เราหยุดอีกเราก็ไม่น่าไปเชื่อเขาเลยมานี่
ไม่อยู่แล้ว
โอ้ย หนีเราไม่พ้นหรอกมา
ไปดีกว่า แน่จริงก็จับให้ได้สิแน่จริงก็จับให้ได้สิโอ้ไม่แน่จริงนี่นาเจ้าชักโครกแน่จริงก็จับไม่ได้สิ
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุด โอ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ยหยุดก่อนนะ
อ้ายไม่อยู่แล้ววันหลังนะเราจะไม่ออกมาคนเดียวอีกแล้วเนี่ยน่ากลัว งั้นเราว่านะไปปิดรั้วดีกว่า อุ้ยมาแล้วไปดีกว่า เฮ้ยมาแล้วจริงด้วยอะมาแล้ว
ไปไหน
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ยมีการหลอกไปอีกแล้วเนี่ยโอ้ย นี่เดี๋ยวนี้
ปิดสนิทเรียบร้อยแล้วเจอกันนะผีชักโครก
โอ้ย มาเราไม่เคยโดนใครหยามขนาดนี้เลยวิ่งตามเหนื่อยก็เหนื่อยแถมยังมาโดนปิดประตูใส่อีก เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน